เรื่องนี้ไปดูเรื่องเสียวๆ เสียวสุดๆ เมื่ออะไรอยู่ในรองเท้า
สวัสดีครับ ผมนายธิติศักดิ์คล้ายเมือง เจ้าพนักงาน ดับเพลิงเทศบาลตำบลไทรม้า คนหนึ่ง ได้ใส่รองเท้าเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในรองเท้า
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง รองเท้าคู่นี้เจ้าของใส่ไปแล้วรู้สึกมีอะไรหยุ่นหยุ่นเท้าอยู่ครับก็เลยเอาไม้เขี่ยดูว่ามันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเหมือนงูเลยอะเฮ้ยโอ้ยมีดอกจันที่หัวด้วยอะ เฮ้ยงูเห่าครับ งูเห่าเข้าไปอยู่ในรองเท้าโชคดีมากครับที่มันยังไม่ทันกัดเจ้าของเนี่ยชักเท้าออกมาก่อนเฮ้ยไหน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 เขี่ยออกมาดูดิใช่งูเห่าไหม จ้าเอ๋ใช่จ้าเห่าเอง ว้ายแผ่แม่เบี้ยด้วยโอ้ยแกเข้าไปในรองเท้าเขาทำไมเนี่ย ฮะในนี้เห็นมันมืดมืดอุ่นๆก็เลยเข้ามา โอ้โหเหลือเชื่อครับคนใส่รองเท้าเข้าไปเจองูแต่ไม่โดนกัดชักเท้ามาทัน แล้วพอเขี่ยวมาก็เป็นงูเห่าแบบนี้ล่ะครับ จ้าเอ๋เห่าเอง ว้าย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 เฮ้ยแกไม่ต้องมาเห่าเลยเหลือเชื่อครับแต่โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายอะไรเลยขอบคุณน้องเห่าที่ปราณี ฮะไม่เป็นไร ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
หยิบไม้มาเขี่ยดู มีงูอยู่ข้างในจึงค่อยๆเอาไม้เขี่ยออกมาว่าดูว่าเป็นงูอะไร เป็นงูที่มีพิษแต่งูยังไม่ได้ทันได้ทำร้าย
งานนี้อาจจะโชคดีได้คู่นะ ขนาดฝันยังได้เลย นี่มาตัวเป็นๆ เตรียมสละโสดได้แล้ว
ขอขอบคุณคุณทิติศักดิ์คล้ายเมืองเจ้าพนักงานดับเพลิงเทศบาลตำบลไทรม้าจังหวัดนนทบุรีเรื่องงูอยู่ในรองเท้า